เรื่องห้องที่เราไม่ได้อยู่คนเดียว เรื่องที่จะเล่านี้เกิดขึ้นจริงกับตัวเราเองค่ะเมื่อสิบปีที่ผ่านมา อาจจะไม่น่ากลัวสำหรับบางคนแต่มันติดอยู่ในความทรงจำเราไม่เคยลืม ย้อนไปตั้งแต่สมัยเด็กๆเราเป็นคนไม่กลัวผีค่ะ สามารถนอนคนเดียวอยู่คนเดียว ในบ้านหลังใหญ่ๆได้โดยไม่คิดอะไรก็บ้านเรานี่เนอะ พ่อแม่ทำงานค่ะออกไปส่งสินค้ากว่าจะกลับก็ดึกมากๆเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันส่วนปู่กับย่าชอบไปอยู่กับญาติที่ต่างประเทศไปทีก็หลายเดือนกว่าจะกลับมา เนื่องด้วยบ้านเราเป็นธุรกิจค้าขายที่บ้านก็จะมีทั้งเจ้าแม่พ่อแก่กุมารนางกวักเป็นหิ้งพระใหญ่ๆแยกโซนไว้ชั้นสองของบ้านด้วยความที่เราซื่อๆบื้อๆบ่อยครั้งเวลาที่แม่เราไหว้พระนำถาดอาหารมาถวายเรามักจะนั่งเล่นนางกวักและกุมารไปด้วย ใช่ค่ะอ่านไม่ผิดนางกวักและกุมารจะเป็นรูปปั้นสวยๆเราชอบเอามือไปไล้ตามแนวจมูกปากหรือบางทีก็เล่นต่างหูที่รูปปั้นใส่อยู่ เราไม่รู้เลยว่าเขาเหล่านี้มีตัวตนจริงๆหรือเปล่าบางทีเราจะได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งตึกตักๆอยู่ในห้องตอนแรกคิดว่าน้องชายเปิดประตู เข้าไปก็ไม่เห็นใครพอถามน้องก็ตอบว่ากุมารไง ดูเอาสิน้องมันรู้มากกว่าเราอีกเราก็ถามว่ากุมารที่ไหน น้องก็บอกที่หิ้งไงตอนนั้นคิดว่าน้องแกล้งก็ไม่ได้คิดอะไร เพิ่งมารู้ตอนหลังว่ากุมารที่บ้านแรงมากเห็นปู่บอกนะคะ ปู่เราเขาส่งได้ค่ะท่านบูชามาตั้งนานแล้วญาติมารับไปบูชาในตอนหลังก็บอกแบบนั้น ช่วยให้ขายของได้และบางทีก็มาเตือนเวลาจะเกิดเหตุไม่ดี อันนี้ไม่ได้ถามต่อนะคะว่าเรื่องราวเป็นยังไง อยู่มาวันหนึ่งค่ะเรานอนกลางวันอยู่ในห้อง แต่ด้วยความที่ห้องนอนเราอยู่ตรงกลางบ้าน ถ้าไม่เปิดหน้าต่างห้องจะมืดสนิทขณะที่หลับอยู่ เรารู้สึกไม่สบายตัวเลยครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็ได้ยินเสียงกระแอมในลำคออยู่ใกล้ๆเป็นเสียงผู้ชายใหญ่ๆตอนนั้นนึกว่าป๊าเข้ามาในห้องค่ะเลยพยายามจะลืมตามอง ภาพที่เห็นคือคนใส่ชุดขาวเหมือนชุดพราหมณ์ เราพยายามเงยมองหน้าแต่ไม่พบหัวเท่านั้นแหละ เราเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติวิ่งหน้าตาตื่นออกมานอกห้อง แม่กับน้องดูงงๆแต่เราไม่ได้บอกอะไรได้แต่คิดว่าตัวเองฝัน จนไม่กี่วันต่อมาเราขึ้นไปไหว้พระกับแม่
บางอย่างก็ทำให้เรากระจ่างรูปปั้นพ่อแก่ที่ตั้งอยู่บนหิ้งใส่ชุดเหมือนที่เราฝันเห็นเปียบ เราเลยตัดสินใจเล่าความฝันให้แม่ฟัง แม่ถามเราว่าไปทำอะไรให้ท่านโกรธหรือเปล่า เราพยายามคิดสุดท้ายก็นึกออกว่าชอบไปลูบไม้เท้าท่านเล่นเท่านั้นแหละ แม่เราด่ายับไม่นับคำเลยแม่ว่าให้ไปกราบขอโทษว่าเราไม่รู้ทีหลังจะไม่ทำอีก พอเราบอกนางกวักกับกุมารเราก็เล่นนะไม่เห็นมาเลยแม่นี่แทบจะตบเราหัวทิ่ม รู้ได้ไงว่าไม่มาพอพูดปุ๊บขนก็ลุกเลยท่านอาจจะมากันหลายครั้งแล้วก็ได้ แต่เราไม่ได้สนใจเพียงแค่คราวนี้ภาพมันชัดเจน เพราะดันไปเล่นรุ่นใหญ่ สรุปวันนั้นเลยต้องนั่งไหว้กันอยู่เกือบครึ่งวัน นั่นแหละค่ะไม่รู้เพราะเหตุนี้หรือเปล่า เราเลยรู้สึกว่าตัวเองก็มีเซนส์เรื่องพวกนี้ระดับหนึ่ง มโนว่าเกี่ยวกัน เวลาเราไปพักต่างที่หรือนอนโรงแรมที่มีประวัติ เราจะสัมผัสได้ว่าห้องนั้นมันไม่ปกติเพียงแค่เปิดประตูเข้าไปก็รู้เลย บางทีก็จะเจออะไรแปลกๆบ้าง เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเคยไปนอนบ้านแฟน เจอเจ้าที่พุ่งเข้าใส่ค่ะกลัวแทบฉี่จะราดตื่นเช้ามา พ่อเขาเลยไปไหว้บอกให้หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย
แต่จุดเริ่มต้นการกลัวผีของเราไม่ได้มาจากเรื่องเหล่านี้หรอกนะคะ เรื่องที่เราตั้งใจจะเล่ามันเกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อนขณะที่เราเรียนมหาลัยอยู่ปีสอง เราเป็นคนต่างจังหวัดค่ะเมื่อเข้ามาเรียนในกรุงเทพจึงต้องอยู่หอพักตามค่านิยม ในตอนแรกที่เข้ามาช่วงปีหนึ่งเรายังอาศัยอยู่กับเพื่อนสนิท และพี่สาวของเพื่อนในหอพักที่สร้างขึ้นใหม่ๆแน่นอนพวกเราสามคนพักอยู่เป็นชุดแรกมันจึงไม่มีประวัติอะไรให้น่ากังวลใจ แต่พอเริ่มเข้าปีที่สองเราเริ่มรู้สึกไม่เป็นส่วนตัวจึงขอแยกออกมาพักคนเดียว ขณะที่กำลังหาหอพักก็มีเพื่อนอีกคนในคณะหาที่อยู่ด้วยเหมือนกัน เราจึงตกลงที่จะเช่าหออยู่ด้วยกันนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่กรองสถานที่ก่อนจะเข้าอยู่ เพราะคิดว่ายังไงก็มีเพื่อน จนถึงวันก่อนจะย้ายเข้าหอเพื่อนคนดังกล่าวมาบอกเราว่าเขาพักอยู่ด้วยไม่ได้แล้วนะติดปัญหาที่บ้าน เราก็อ้าวจ่ายค่ามัดจำอะไรไปหมดแล้ว สุดท้ายเราเลยต้องอยู่หอพักนี้เพียงลำพัง วันแรกของการเข้าอยู่เราย้ายของเข้าไป รู้สึกว่าห้องเหม็นมากทั้งๆที่เจ้าของหอแจ้งว่าทำความสะอาดแล้ว เราเอามือรูดดูบนพื้นเป็นคราบฝุ่นหนาแต่เออไม่เป็นไรทำเองก็ได้ คืนแรกเรานอนกระสับกระส่ายไม่หลับ สุดท้ายก็ต้องระเหตุกลับไปหาเพื่อนสนิทคนเดิมแล้วไปขอนอนด้วย สองสามวันต่อมาเรารู้ว่ามีเพื่อนในคณะอีกคนไม่ได้สนิทกัน อยู่หอเดียวกันกับเราด้วยเลยไปชวนคุยทำนองว่ามานั่งเล่นห้องเราได้นะ พูดง่ายๆก็จะหาเพื่อนนั่นแหละเราเล่าให้เขาฟังว่านอนไม่สบายตัวเลย ไม่หลับตั้งแต่มาอยู่ที่นี่แล้วเพลียมากเขาเอายันมาให้เราผืนหนึ่งให้ติดหน้าประตูห้องเขาว่ากันสิ่งชั่วร้ายห้องเขาก็ติด เราก็ไม่ได้คิดอะไรรับมาก็จัดแจงติดหน้าประตูห้องตกกลางคืน ก็นอนหลับปกติดีเออยันมันใช้ได้เว้ยคิดอย่างนี้ก็ใช้ชีวิตปกติสุขไป อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนเราชวนกันไปดูดวง บอกก่อนว่าเราเป็นคนไม่ชอบดูดวง ไม่ชอบรู้อะไรล่วงหน้ามันผ่านใช้ชีวิตไม่เป็นสุข แต่วันนั้นสถานที่ที่ไปกันคือวัดเพื่อนบอกว่าถ้าไม่ดูก็รออยู่ข้างนอกคนเดียวนะ เรามองสภาพแวดล้อมโดยรอบแล้วเออเข้าไปกับเพื่อนก็ได้วะ มายืนปั้นจิ้มปั้นเจออยู่ก็แปลกๆพอเข้าไปในศาลาเรียกนี้เปล่าไม่รู้ มันเป็นปูนห้องใหญ่ๆติดแอร์คนมากหน้าหลายตานั่งกันหน้าสลอน พร้อมถือกระดาษแผ่นเล็กๆคนละหนึ่งใบ เพื่อนเรายื่นกระดาษแบบเดียวกันมาให้ มันเป็นใบที่ไว้ใช้กรอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟาก something เราไม่รับบอกว่าไม่ดูไง มันว่าใครเข้ามาในนี้แล้ว ก็ต้องดูทุกคนจ่ายค่าครูมาด้วยหนึ่งร้อยบาทอ้าวอะไรวะ ไม่อยากดูยังต้องเสียตังค์อีกเราโดนเพื่อนด่าอย่าเรื่องมาก คนมองกันหมดแล้วเลยต้องจำใจเขียนแล้วยื่นตังจ่ายไป เพื่อนบอกว่าให้ถามเรื่องเรียนก็ได้เพราะเพื่อนก็จะมาถามเหมือนกัน ว่าตัวเองจะเรียนจบไหมนี่คิดในใจมุมมาดูดวงแต่ถ้ามุมไม่ตั้งใจเรียนมุมจะจบไหมล่ะ ขณะที่เรากำลังนั่งครุ่นคิดว่าจะถามอะไรบ้างดีวะ ที่รู้แล้วไม่คิดมากที่จะคุ้มเงินหนึ่งร้อยบาทตอนนั้นแอบงกก็เรายังหาเงินเองไม่ได้นี่เนอะ ระหว่างที่กำลังตีอกชกหัวตัวเองอยู่เพื่อนก็เรียกให้เข้าไปนั่งด้านในเพราะใกล้ถึงคิวแล้ว พอเราเริ่มให้ความสนใจกับสิ่งที่กำลังจะทำตรงหน้า ทำให้ได้เห็นชัดๆว่าคนที่ดูดวงคือพระไม่ใช่ร่างทรงหรือแม่หมอยิปซีอะไรที่เราเคยเห็น เมื่อถึงคิวเรายื่นกระดาษไปให้ท่านท่านรับไปมองแป๊บเดียวจริงๆแล้วโยนกลับมาใส่เราใช้คำว่าโยนถูกแล้ว ในเวลาไม่กี่วิ เราได้คำตอบกลับมาเพียงว่าตกมรณะ เราพยายามถามพระว่ามีอะไรนอกเหนือจากนี้อีกไหม ท่านก็ไม่พูดอะไรสักอย่างแถมยังโบกมือไล่อีกอะไรฟ้า เราบ่นอุบกับเพื่อนอีกเพื่อนก็ปรามให้ใจเย็นใจเย็นแน่สิมุมนั่งคุยอยู่เกือบ ครึ่งชั่วโมงไหนกูจะรอมุงรอคิวเสียตั้งหนึ่งร้อย หนึ่ง กูได้กลับมาแค่คำว่าตกมรณะไหนมุงว่าแม่นนักในที่นี่ อีกเพื่อนก็เคลมสารพัดแม่นจริงๆไม่เห็นเหรือคนเยอะแยะ วัดนี้แนะนำเลยนะนี่เลยพอกูไม่ดูดวงอะไรกับมุงแล้วแยกย้ายกลับ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น เรากลับมาจากเรียนช่วงห้าโมงเย็นปกติเราจะไม่นอนตอนเย็น เพราะตกกลางคืนจะนอนไม่หลับ แต่วันนั้นไม่รู้อะไรดลจิตดลใจรู้ตัวอีกทีคือหลับไปแล้ว บอกก่อนเตียงที่เรานอนเป็นลักษณะเตียงคู่ เรานอนริมฝั่งนอกด้านขวาข้างไม่ว่าง ตอนนั้นอาการเหมือนคนครึ่งหลับครึ่งตื่น รู้สึกว่าข้างตัวด้านซ้ายเหมือนมีอะไรสักอย่างเลยหันไปมอง ภาพที่เห็นเป็นผู้หญิงตัวดำๆมืดๆเห็นแค่ตากับปาก หรือเพราะห้องมันมืดก็ไม่รู้เขานอนยิ้มให้เราเราก็เออคนยิ้มให้ เราก็ยิ้มตอบสักพักเริ่มยิ้มเหมือนเยาะเย้ยเริ่มหัวเราะกูว่าไม่ใช่ละ หัวเราะทำไมมีอะไรตลกขำหน้ากูหรอ พอคิดได้เราก็เริ่มเอะใจนี้ห้องเราแล้วเขาเข้ามาได้ไงฟ้า ภาพมันชัดเจนมากเราไม่รู้ว่าตัวเองหลับหรือตื่น แต่สิ่งที่เห็นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในห้องเราบนเตียงเรา พอนึกได้ก็เริ่มคิดละผีเปล่าว่าเท่านั้นแหละ เรารีบพลิกตัวจากที่ตะแคงซ้ายนอนสบตาปิ๊งปิ๊งกับผีเมื่อครู่ เป็นนอนหงายพนมมือสวดมนต์แทนขอร้องอย่ามาหลอกมาหลอนเราเลย แต่จริงๆสวดบทอะไรยังไม่รู้ตัวเลยนะเสียงหัวเราะเงียบลง ไปแล้วเปล่าวะเราค่อยๆลืมตาอีห้าเอ๋ยนั่งคล่อมอยู่เลยจ้าไม่พอ ยังยื่นหน้ามาแทบจะ mouth to mouth กับเราอีกเท่านั้นแหละท่าเดิม สมัยเด็กๆเด้งตัวขึ้นมาจากเตียงด้วยอาการตกใจสุดขีด ห้องมันมืดเหมือนในฝันเด๊ะๆเรารีบเดินไปเปิดไฟ ขนแขนนี่ stand up เลยพอความสว่างเริ่มเข้ามาตบความกลัว เราก็เริ่มคิดฝัน กูฝัน นอนตอนเย็นก็แบบนี้แม่เตือนแล้วไม่ฟังเห็นไหม ว่าแล้วก็โทรหาแม่ดีกว่าเราหยิบขึ้นมาโทรศัพท์โชว์สาม missed call กับอีกหนึ่ง message เมื่อสิบกว่านาทีที่ผ่านมาเป็นของแม่ทั้งหมด ทำไมเราไม่ได้ยินถ้าเสียงโทรศัพท์ดังปลุกเราอาจจะไม่ได้เจออะไรแบบนี้ก็ได้ ตอนหลังเลิกเรียนเราลืมเปิดเสียงอีบ้า ปกติหลังเลิกเรียนปุ๊บ เราจะเปิดเสียงโทรศัพท์ทันทีเพราะแม่เราจะโทรมาทุกวัน ถ้าไม่รับก็จะโดน message มาด่าแบบนี้แหละ เช้าวันต่อมาก็มาเล่าความฝันให้เพื่อนๆในกลุ่มฟัง ทุกคนกลัวหมดอ้าว จากที่เราไม่คิดอะไรก็เลยเริ่มคิดไงเริ่มกลัว จริงเปล่าว่าเพื่อนแนะนำว่าให้ไปถามเจ้าของหอว่าห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า เพื่อนอีกคนขัดถ้ามีแล้วเขาจะบอกงูหรอบอกก็ย้ายออกขาดรายได้เปล่าว่าเออจริงแต่ถามดูก็ได้ไม่เสียหาย เล่าไปถึงตอนที่ถามเจ้าของหอตอบไม่มีหอพักพี่ดีเลิศไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก แต่ตอนไปถามหน้านางนี้เจียนเลยนะ เราว่ามันแปลกๆ แต่ไม่ได้คำตอบก็ไม่เป็นไรยังไงก็ยังย้ายออกไม่ได้ จ่ายมัดจำไปตั้งสามเดือนเพิ่งอยู่ได้แค่เดือนเดียวเอง ไปทำบุญเพื่อความสบายใจดีกว่าพอวันเสาร์ เราเลยชวนเพื่อนไปถวายสังฆทานที่วัดแถวมหาลัย กระบวนการก็ผ่านไปโดยปกติไม่มีอะไร จนกระทั่ง ตอนจะเดินไปเทน้ำที่กรวดน้ำไว้ใต้ต้นไม้เราก็ก้มหน้างึมงำนะ ว่าจะอุทิศให้คนที่มายิ้มให้วันนั้นนั้นนี้เผื่อผลบุญจะทำให้เขาไม่มาวุ่นวายกับเราอีก อยู่ดีๆอีเพื่อนก็ถอยหลังมาชน น้ำในถ้วยหกใส่ตัวเราหมดเลยให้ตาย แล้วกูจะเอาอะไรไปอุทิศให้เขาเล่านี้ก็โวยวายเพื่อน มันว่าเหมือนมีอะไรมาตัดหน้ามุมจะบ้าเหรอ ลานวัดตั้งกว้างอะไรจะมาตัดหน้ามุมสรุปเราก็ไม่ได้เทน้ำสุดท้ายไปตามระเบียบ พอขึ้นมาบนกุฏิพระท่านก็ถามว่ามีอะไรเดือดร้อนมาหรือเปล่า นี่ตอนแรกก็ว่าจะไม่เล่าแต่ก็เปรยๆไปไม่ให้น่าเกลียด ว่าฝันถึงคนคนหนึ่งก็ค่อนข้างน่ากลัวท่านก็ว่าเขาคงมาขอส่วนบุญ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ก็น่าจะจบมันจะจบจริงหรอคะท่าน ยังไม่ทันได้แผ่อะไรให้เลยน้ำหกใส่ตัวหนูหมดเลย อันนี้คิดในใจสุดท้ายก็ต้องลาท่านกลับโดยที่ไม่รู้ว่าบุญนั้นถึงกันหรือเปล่า จะบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเรานี่แทบไม่ได้กลับห้องเลย อยู่ห้องน้อยมากทำตัวเป็นเจ้าไม่มีสารไปนอนห้องเพื่อนคนนู้นที บ้านเพื่อนคนนี้ทีก็ชวนเพื่อนมานอนห้องแล้วมันไม่มีใครกล้ามานี่หว่า จนใกล้ๆจะปิดเทอมเราก็ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย เพราะจะได้กลับไปนอนบ้านตัวเองสักที ทำตัวเป็นกาฝากลำบากคนอื่นมานานละ เมื่อช่วงสอบมาถึงเพื่อนหลายๆคน รวมทั้งเราทุกคนต่างเครียดกับการอ่านหนังสือที่อ่านยังไงก็ไม่เข้าหัว ใครเรียนอยู่น่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีด้วยเหตุนี้จึงต้องมีอะไรมาจูงใจ พวกเราทุกคนจึงตกลงจะไปเที่ยวทะเลกันหลังจากสอบเสร็จ ด้วยความที่เราเป็นเด็กในกรอบมาตลอดจะถือวิสาสะไปโดยไม่ขอพ่อแม่ก็ใช่เรื่อง แต่ยังไม่ทันที่เราจะโทรไปขอแม่ก็โทรสวนมาซะก่อน แม่ถามเราว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรที่เข้าใกล้น้ำบ้างหรือเปล่า เราก็เอไม่นะสอบอย่างเดียวห้องสอบไม่มีน้ำอะไรด้วย แต่แม่รู้ได้ยังไงหนูกับเพื่อนนัดกันจะไปทะเลว่าจะโทรไปขอแม่อยู่พอดี แม่ว่าอย่าไปเลยแม่เป็นห่วงเราก็บอกไปกันสิบกว่าคนแน่ นั่งรถไฟไปไม่อันตรายหรอกเราก็สรรหายกแม่น้ำทั้งห้ามาอ้างอันเนื้อคนมันอยากไป แม่ก็เลยยื่นไม้ตายสุดท้ายแม่ไปดูดวงมา แม่เราชอบดูดวงมากแถวบ้านจะมีร่างทรงอยู่ท่านหนึ่ง แม่ไปดูจนสนิทชิดเชื้อกับเขาคุยกันทุกเรื่อง แม่ชอบมาเล่าเรื่องของเขาให้เราฟังอยู่บ่อยๆ เข้าเรื่องต่อต่อร่างทรงเตือนแม่ว่าอย่าให้ลูกสาวเข้าใกล้น้ำ ไม่ว่าจะทะเลแม่น้ำหรืออะไรก็ตามที่จะทำให้จมน้ำได้ เขาว่าระวังลูกสาวจะก้าวไม่พ้น เราอายุสิบเก้าพอดีเขาว่าเป็นช่วงรอยต่อของชีวิต ถ้าก้าวไม่พ้นก็อาจจะตาย แม่เลยขอร้องใช้คำว่าขอร้อง แม่ว่าไม่เคยห้ามเวลาไปไหนคราวนี้ถือว่าแม่ขอ เราก็อเด็กดียอมตามใจแม่อีกใจก็กลัว เพราะมันก็มีหลายเรื่องเกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านให้นึกไปถึงพระที่ดูดวงว่าตกมรณะ หรือมันจะเป็นเรื่องจริง สุดท้ายเราก็ตัดสินใจปฏิเสธเพื่อน แม้จะโดนรุมด่าว่าตกลงกันไว้ดิบดีทำไมไปเชื่ออะไรเรื่องงมงาย เราเล่าเรื่องที่แม่บอกให้มันฟังกันด้วยเพื่อประกอบกับเหตุผลที่เราไม่ไป จนกระทั่งปิดเทอมเรากลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดแม่เล่าให้ฟังว่า ร่างทรงท่านบอกว่าชีวิตคนเราจะมีตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเก้าเมื่อชีวิตตกเลขเก้าจะรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าสุดๆ และไล่ลำดับลดหลั่นลงมาเมื่อชีวิตตกเลขศูนย์นั่นก็หมายถึงตาย ท่านเล่าให้ฟังว่าเคยมีลูกสาวท่านรู้ว่าลูกของท่านตกเลขศูนย์ แต่ฝืนชะตากรรมไม่ได้ต้องปล่อยลูกออกไปทั้งทั้งที่รู้ว่าลูกกำลังจะไปตาย แต่สำหรับเราท่านว่าตกเลขหนึ่งยังไม่ถึงศูนย์ท่านจึงเตือนแม่ ท่านบอกว่าลูกสาวแม่เป็นคนดีถ้าพ้นตรงนี้ไปได้ ก็จะกลับสู่ปกติ พอบอกมาตรงนี้ก็ค่อยรู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อย แม่ไม่อยากบอกเราก่อนเพราะว่าเราจะกลัว สุดท้ายเราก็เลยเล่าเรื่องที่เจอให้แม่ฟังแม่พาเราไปทำสังฆทานอีกรอบ แต่รอบนี้ไปวัดที่ดังที่สุดในจังหวัดที่เราอยู่ คนต่างที่ต่างถิ่นชอบมากันที่นี่โชคดีที่วันที่เราไปคนไม่เยอะ สองแม่ลูกพากันหิ้วถังสังฆทานใบเบ้อเร่อเดินเข้าศาลาไป ช่วงระยะทางกว่าจะถึงตรงที่พระนั่งไกลพอสมควร แต่เชื่อไหม พระท่านมองเราตั้งแต่ถอดรองเท้าเดินเข้าไปเลย มองไม่วางตา อย่าคิดอกุศลว่าเราสวยไม่ใช่ พอไปถึงเราก็ก้มกราบพระยังไม่ทันที่จะถวายอะไร ท่านก็กวักมือเรียกเราเข้าไปใกล้ท่านบอกว่าบังสกุลหน่อยนะ ตอนแรกเราก็งงๆเรื่องผีห้องนอนแต่แม่บอกทำไปเถอะ ถ้าท่านอยากให้ทำเรานอนลงพร้อมผ้าขาวคลุม ยกมือไหว้เหมือนมัตราสังแล้วท่านก็ลากสายสิญจน์สวดอะไรสักอย่างนานพอดู เมื่อเสร็จแล้วเรากับแม่ก็ถวายสังฆทานปกติ พระท่านว่าจะอุทิศให้ใครก็เอ่ยบอกไปเราก็เลยบอกให้คนนั้นไป ท่านก็ว่าหลังจากนี้จะพ้นเคราะห์แล้วนะ หมั่นทำบุญสร้างกุศลจะทำให้ดีขึ้นไปอีกเราก็ยิ้มกราบขอบคุณเราว่าท่านคงรู้ว่าเราเจอกับอะไรมา ระหว่างปิดเทอมเราอยู่ที่บ้านปกติสุขดี ไม่มีอะไรจนกลับไปที่หอพักก็ทำเรื่องย้ายออก เพราะไม่อยากไปวนลูปเจออะไรเดิมๆแต่ตอนที่เราย้ายออก เจ้าของหอคืนเงินมัดจำให้เราทั้งที่ยังอยู่ไม่ครบ เราก็คิดว่าเขาคิดเงินผิดแต่ไม่ใช่เขาบอกกับเราว่า ห้องนั้นปกติจะปิดไว้ไม่ให้ใครเช่าแต่ตอนที่เรามาถามเขาอยากได้ค่าเช่าจึงเปิดให้อยู่โดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง แต่จริงๆแล้ว ห้องนั้นเคยมีผู้หญิงฆ่าตัวตายเมื่อหลายปีก่อน เรามีเข่าอ่อนเลยหลังจากนั้นมาเราก็กลายเป็นคนกลัวผีขึ้นสมอง แบบนอนต้องเปิดไฟตลอดไม่งั้นนอนไม่หลับ แต่มาคิดคิดดูช่วงนั้นเราอาจจะดวงตกด้วยผีเลยติดต่อเราได้ง่าย